ล่าสุดวันที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อุ้มลักขณาโพสต์ประกาศแยกทางสามีแล้วว่า อุ้มขออนุญาตใช้พื้นที่ส่วนตัวตรงนี้พูดนะคะ ตอนนี้อุ้มกับพี่บอลเราได้ตัดสินใจแยกทางกันแล้ว และเราได้เปลี่ยนสถานะจากสามีภรรยา มาเป็นแค่พ่อแม่ของดิสนีย์ เพื่อทำหน้าที่พ่อและแม่ของลูกให้ดีที่สุด เมื่อทุกอย่างมันมาถึงทางตัน มันไม่สามารถไปต่อได้อีก และคงไม่มีภรรยาคนไหนจะรับเรื่องแบบนี้ได้ นี่คงเป็นทางออกที่ดีที่สุด เราสองคนได้พูดคุยตกลงกันอย่างมีความคิดเห็นตรงกัน และคิดทบทวนกันอย่างดีที่สุดแล้วค่ะ โดยทั้งหมดเราได้ยึดลูกทั้งสองคนเป็นหลักสำคัญที่สุด อุ้มขออนุญาตไม่ลงรายละเอียดเรื่องราวภายในครอบครัว ที่สำคัญคนที่อุ้มต้องแคร์ความรู้สึกมากที่สุดก็คือลูก และต้องขอโทษเพื่อนๆ พี่ๆสื่อตรงนี้ด้วยนะคะ ที่อุ้มไม่สะดวกรับสายหรือตอบอะไรใดๆ ในช่วงที่ผ่านมาอุ้มได้รับกำลังใจที่ดีมากๆจากครอบครัว คนรอบตัว เพื่อนพี่น้อง ทั้งในและนอกวงการ